ครับพี่ท็อปนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปปักธงขอวาร์ปสาวในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะพี่จะมีท่าเป็น เอ เค มังกรนะครับผมนี่เลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นท่าสกาเมกาโลดอนด้วยนะครับผมบอกเลยว่าท่าทางของเราวันนี้ครบเครื่องแน่นอนนะฮะท่าแพงๆในเกมเรามีหมดนะครับผมเอาไว้แอคสาวกันนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะได้วาร์ปสาวๆหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันด้วยนะครับแล้วก็เราจะโดนด่าอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเอานะครับเออนะครับเพราะว่าเราโดนด่าทุกคลิปเลยนะครับเออคือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคือโดนด่าตลอดนะฮะเออนี่ช่องของเรานี่คือราชาแห่งการโดนด่าหรือเปล่าตรงนี้นะฮะไม่รู้นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้มีท่าบูย่าเหมือนเดิมนะครับนี่เลยนะท่าแพงๆคือเราจะมีตามนี้เลยนะครับเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางของเรานะฮะแล้วก็นะครับผมสำหรับในส่วนของการขอวาร์ปสาวนี่ก็ต้องอย่าลืมลุ้นกันนะเออนะครับส่องกันดีๆนะเออนี่ครับโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go นี่โอ้โหแม่หล่อเท่จริงๆเลย
three twenty-eight A M
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาวาร์ปสาวๆกันดีกว่านะครับเออเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีสาวๆให้เราขอวาร์ปหรือเปล่านะครับเฮ้ยเหมือนจะเจอคนนึงฮะ
Nope.
เฮ้ยคนนี้ก็มาฮะเฮ้ยห้องนี้แบบสาวๆแบบต้องเด็ดแน่นอนนู้นโอ้โหแม่ของลูกฮะแม่ของลูกนี่เราวิ่งตามเขาเลยฮะนี่ แหมเขาน่าจะมากับแฟนเขานะใช่เปล่าใช่ <laughs> มากับแฟนนี่ว่านะขอวาร์ปแฟนชาวบ้านนะฮะ
Nope.
เฮ้ยแบบเอาแล้วเอาแล้วแบบเราไล่ตามไล่ตาม <laughs> นี่คือภารกิจของเรานะทุกคนครับไล่ตามขอวาร์ปแฟนชาวบ้านฮะแหมโดนด่าเปล่าจะโดนด่าเปล่าเอ้ย นาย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 นี่เรียกเลยนะฮะนายนายนายนี่นายนาย นายนาย เอาไงฮะยังไง ตอบเปล่าตอบเราไหม เขาไม่ตอบเราอะ ว่า นั่นแฟนนายเหรอนั่นแฟนนายเหรอเออนั่นแฟนนายเหรอนี่ นู่นนู่นนู่นคนนู้นคนนู้นอ่าคนนู้นคนนู้นให้หัวใจไปทีนึง ปื๊ดเขาให้อ๋อ เฮ้ย ผมขอได้ป่ะเออผมขอได้ป่ะ <laughs> ผมขอได้เปล่าได้ไหมครับเอ้ยได้เปล่า เฮ้ย แม่
Nope.
อันแน่ ได้เปล่าไม่ได้หรอฮะไม่ได้หรอครับ ไม่ได้หรอ ได้ไหมอ่ะเออได้ไหม นี่บุยทาแอคทาบูย่าไปนิดนึง อันแน่ แหม่ เนี่ยเราเราให้หัวใจแฟนชาวบ้านนิดนึงฮะแหม่เราไม่ได้ตั้งใจมาจีบสาวเราขอวาร์ปสาวนะฮะ น้ำอุ๊ยเขาชื่อน้ำอุ๊ยน้ำอุ๊ยน้ำกระท้องกระบอก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยมึงใจเย็นดิเดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโดนปาดคอใส่วะเฮ้ยโอ้ ขำขำขำงี้ขำเลยฮะขำเลยครับผมขำขำนี่ นี่แอคโอ้โหแอคใส่ถามเองดิเออถามเองดิ แม่โดนปาดคอใส่ด้วยนี่เอ้ยอย่าห้าวหนูเอออย่าห้าวหนู แม่อย่าห้าวดิหนูนี่ อันเนี้ยเยลู ขำขำ ขำขำขำนี่นี่ กวนตีนนิดนึงนะขอแอคกวนตีนนิดนึงนี่
And his name is John C.
ปักธงอัดหน้าเลยนะทุกคนครับ ปั่นอะไรปั่นอะไร ห้าวห้าวหรอห้าวหรอ ห้าวหรอ นี่แม่อันแน่เอาไปไม่โดนไล่ ไม่ไหวเลย ทำไม ผมโดนเขาหาเรื่องอะดูดิผมมาจีบแฟนชาวบ้านเนี่ย โอ้ไม่ไหวเลยนี่นี่นี่ อันแน่นี่ แม่ แน่เออ แม่ไม่ไหวเลยฮะทุกคนครับ แหมเจอโดนผู้สาวปาดคอใส่โอ้เศร้าเศร้าเศร้าเลยฮะอ่ะเต้นย่อยเยอะทีหนึ่งอ่ะเราแกล้งเขานะอันนี้เราแกล้งเขาเฉยแต่ว่าเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขานะเขามาปาดคอใส่ผมเราต้องแอคแอคโชว์ของนิดนึงนะเออโอเคทุกคนไป เดี๋ยวเจอตัว <laughs> วิ่งมันไปเอาอะไรของมันก็ไม่รู้ไปแล้วไปแล้วนะ
A few moments later.
มันมาตีผมใช่เปล่ามันถือมาตีผมกัน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้นี่มันไปเอาของมาตีผมเดี๋ยวมันไปเอาของมาตีผมไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าใจเย็น เดี๋ยวมันไปเอาของมาตีผมเว้ยทุกคน มันไปเอาของมาตีผมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมออกหนีมันก่อนก็แล้วกันทุกคนไปแล้วไปมันมันยังไล่อยู่อีกโอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวกันดีกว่าเนาะหรือว่าห้องนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาปักธงแล้วก็เราจะออกไปดีกว่าโอเคปะเออนี่ครับปักธงแบบแอ๊กแอ๊กอะไรเงี้ยเฮ้ยเหมือนผมจะเจอผู้สาวด้วยนะด้านหน้าเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมปักธงกันดีกว่านะตอนนี้เราขอแอ๊กก่อนแล้วกันนะครับผมนี่บูย่าก่อนเลยฮะเปิดแบบท่าบูย่าไปก่อนนะนี่เออนะเปิดท่าบูย่าฮะก็ต่อไปท่าสกาครับผมนี่ฮะเออนะครับท่าสกามาแล้วฮะเฮ้ยต่อไปท่าอะไรดีฮะเฮ้ยอย่าบังจอเราดิเฮ้ยนายอย่าบังจอเราดิเอออย่างนี้นะฮะแล้วก็ เอ เค ครับผมนี่โอ้โห แหมแอคจริงๆฮะแอคจัดแอคจัดนะครับผมแอคจัดจัดนะฮะนี่ แหมอย่ามาตีหัวผมแล้วกันนะฮะแล้วก็ ปักธงครับผมหนึ่งสองสาม หล่อเท่นะฮะโอ้ my god แหมครบเครื่องนะฮะครบเครื่อง นี่โอ้โหแหมผู้สาวถึงกลับมาหาเรานะฮะมาดูผู้สาวหรือว่าผู้บ่าวนะนี่เนี่ยมีแอคท่าตีลังกาให้เราด้วยนะฮะแหม เวอร์เวอร์เวอร์นะฮะโอเคทุกคนไปผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าฮะห้องนี้แบบไม่น่าจะมีอะไรเนาะนะครับไปเราแอคเรียบร้อยฮะเปลี่ยนห้องกันไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวดีกว่านะห้องนี้แบบเออมีแต่คนตึงๆฮะตอนนี้เหมือนเราจะเห็นผู้สาวแล้วนะนู่นนะฮะแล้วก็นู่นวิ่งไปนู่นนะฮะเฮ้ยไหนเอ่ยผู้สาวแบบผู้สาวแบบเออเฟี้ยวๆหน่อยมีป่ะเออนะครับไหนเอ่ยเฮ้ย อ้าวมีผู้บ่าวด้วยเฮ้ยเราลองไปขอเฟซผู้บ่าวดูบ้างไปเออนะครับเราต้องไปขอเฟซผู้บ่าวดูบ้างนะฮะเฮ้ยผู้บ่าวกล้ามทองคนนี้เลยฮะนี่นี่ย่อๆนาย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 เออนะเอาใจสาวๆช่องเรากันหน่อยนะฮะเออนะฮะเอาใจสาววายนะครับผมทุกคน นี่ให้หัวใจนายไปทีนึงฮะ ไอ้นุ่มก็ตีกันจริงๆเลยผมกลัวมาตีผมมากเลยอะ นายหล่อไหมอะนายหล่อไหมครับเออนายหล่อไหมครับนี่อ่าเดี๋ยวพิมพ์ตกพิมพ์ตกอ่านี่นะฮะนายหล่อไหม นี่ อย่าตีอย่าตีผมแหม่โดนซะละโดนซะละผมเนี่ยเออโหมันไล่ตีอะไรนะครับเนี่ยไม่ไหวเลยนะฮะโอ้ต้องมาหนีคนไล่ตี <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอย่าตีดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีขอร้องอย่าตี อย่าตีมันหนียังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันไล่ตีผมเว้ยเฮ้ย เออเข้ามาอยู่ในนี้ก่อนนี่เออเอ้ยมันไล่มาถึงในนี้เลยเหรออย่าตีเอออย่าตีนะนายนาย <laughs> มันไม่มีไม้แล้วเว้ยพอเข้ามาในนี้มันไม่มีไม้ <laughs> เฮ้ยนายนาย นายนายเออนะเออพอเข้ามาอยู่ในนี้มันโดนตีไม่ได้นะเออก็อย่าลืมเข้ามาด้วยนะเอ้ยไม่หล่อเฮ้ยแต่ว่าแบบมีสาวๆชอบนายเยอะนะ มีสาวชอบนายเยอะนะเออนะมีสาวชอบ นายนะอ่านะมีสาวชอบนายนะเออนี่ <laughs> เฮ้ยไอ้นั่นออกไปละนี่เราคุยกันในนี้ดีกว่านะใครเอ้ยเยอะเลยนะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยขอเฟซได้ป่ะเออขอเฟซได้ป่ะนี่ขอเฟซได้ป่ะเรา ขำไปทีนึง <laughs> นี่นะแล้วก็เดี๋ยวเราปักธงกับเอ่อนายคนนี้นะผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะคือมันคลิกชื่อไม่ได้อะเออ <laughs> ได้เปล่าขอเฟซได้เปล่านายขอเฟซได้ไหมนี่นี่ปักธงอย่างนี้เออ ขอเฟซหน่อยครับนี่เออขอเฟซหน่อยครับ yes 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 มาว่ะขอเฟซหน่อยครับเออขอเฟซหน่อยครับนี่นี่เอาใจสาวๆนิดนึงนะฮะเออเอาใจสาวๆช่องเรานิดนึงฮะ โอ๊กอะไรอ่ะโอ๊กอะไรต่อโอ๊กอะไรอีกอ่ะโอ๊กเหรอชื่อโอ๊กเหรอเราเนี่ยอะไรอีกอะไรอีกอะอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกเออเออส่องส่องไว้นะเออส่องไว้ให้ดีนะสาวๆนี่ห้ามพลาดนะน้องคนนี้ก็ชื่อโอ๊กแค่นี้ฮะแค่นี้เหรอเออ แค่นี้เหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองไปหาเฟซน้องเขาด้วยนะถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้ให้นะก็อย่าลืมไป add น้องเขาไปด้วยนะเออนะ <laughs> มีลิงก์ป่ะเออมีเอ่อมีลิงก์ป่ะอ่าลิงก์ป่ะนี่นะมีลิงก์ป่ะมีลิงก์ป่ะ อ่าลองถามลิงก์ดูก่อนนะฮะนี่เอาใจสาวๆช่องเรากันด้วยนะแหมจีบแต่ผู้สาวไม่ได้ฮะต้องจีบผู้บ่าวด้วยนะไหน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 เออ ยู ไอ ดี มา ยู ไอ ดี มาเออ add เองทุกคนเออ add ยู ไอ ดี น้องโอ๊กไปเองนะนะครับเดี๋ยวผม add ไปด้วยนะอ่าไหนเออ ยู ไอ ดี นี่เราขอแอคท่านิดนึงอ่าบอกเลยว่าเฟี้ยวจัด หนึ่งสองหนึ่งหกศูนย์หนึ่งแปดนะฮะอะไรทุกอย่างนะฮะเมื่อกี้นะไปกดหยุดกันเอาเองนะโอเคนะ thank you โอเค โอเคเอโอเค อ่า <laughs> โอเคเลย เอาเอาไหนไหนอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันพิมพ์คำว่าไหนไหนอ่ะเออ <laughs> โอเคเอาเฮ้ยมันพิมพ์ไม่ได้ทุกคนครับโอเคนี่โอเคอ่า <laughs> เอาของนายมา ของผมผมจำไม่ได้อ่ะผมลืมอ่ะ ยู ไอ ดี ผมเนี่ย <laughs> ผมไม่มี ผมไม่มีนี่ผมไม่มี <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไป add เฟซน้องโอ๊กกันนะครับผมไป let's go
A few moments later.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชวนน้องโอ๊กมาดูนะเออเหมือนน้องมันจะรู้จักผมนะเดี๋ยวผมจะลองชวนน้องมันมาปั่นดีกว่านะฮะไหนเอ้ยนี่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  ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยโอ๊ก โอ๊กชื่อโอ๊กใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเอ็งเคยดูคลิปพี่ด้วยเหรอ ใช่เปล่า
ใช่
เหรอเอ็งเอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเจ็ด
เฮ้ยสิบเจ็ดเองเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยเอ็งมีมีแฟนยังวะ
<laughs> มีแล้ว
โอ้ยใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยมีมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยสนใจเลิกกับแฟนมาคบกับพี่เปล่า
โอ้โห
<laughs> หยอกหยอกหยอก เฮ้ยแล้วเอ็งอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ผมอยู่กาญครับ
กาญจนบุรีเหรอ
ใช่
เฮ้ยก็ไม่ได้ไกลกับพี่มากพี่ไปหาเองได้ทุกวันเลยนะ
พี่
หยอกหยอกหยอกพี่อยู่กรุงเทพพี่อยู่กรุงเทพ ใช่เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอ็งหล่อจังวะ
ไม่ พี่รอ
เฮ้ยเอ็งอะหล่อหล่อหล่อชิบหายเลยเนี่ยพี่ยังอิจฉาพี่ยังอยากได้พี่ยังอยากได้เอ็งเป็นเมียเลยเนี่ย
โอ้โห
เออใช่พี่ยังอยากได้เอ็งเป็นเมียเลย เฮ้ยเอ็งไปทำศัลยกรรมมาป่าวะเฮ้ยหล่อจังวะแบบเหมือนโอปป้าเกาหลีเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย เอ็งแม่งเฟี้ยวอ่ะเออใช่เฟี้ยวเกินเองเนี่ยแหมเหมือนแบบอย่างกับดาราเกาหลีอะโอ้อิจฉาว่ะพี่ยังไม่ได้ครึ่งเองเลยเนี่ย
พี่นะ
แต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าพี่แบบแอบอยากได้เองเป็นเมียอยู่นะตอนนี้
อือหือ
เฮ้ยเองสนใจไปเลิกกับแฟนเองเปล่า บอกเลยเรา อยากลองผู้ชายอะไรเงี้ยบอกเลยบอกตรงๆไปเลยอะไรอย่างงี้เออ บอกตรงๆไปเลย
ไม่เอา
แฟนเอ้ยแฟนเองไม่เสียใจหรอก <laughs> จริงๆแฟนเองไม่เสียใจหรอกนี่เองแค่บอกว่าเฮ้ย เธอ เรา เราแบบเรามีความรู้สึกว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงแล้วว่าเราอยากเอ่อคบกับผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เขาก็รอเราอยู่อะไรเงี้ยเออบอกตรงๆไปเลย ใช่ เองบอกตรงๆไปเลยว่าเออบอกแฟนไปอย่างนั้นแหละเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เออว่าเออที่รักเขาแบบ ไม่ได้ชอบผู้หญิงแล้วว่าเขาชอบผู้ชายแล้วว่าอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้แหละไอ้แฟนเองเข้าใจอยู่แล้วเออจริงแฟนเองเข้าใจอยู่แล้ว
ไม่เอา
เฮ้ยเอง เองจะกลัวอะไรเอ้ยสักครั้งในชีวิตพี่บอกเลยจริงๆ สักครั้งในชีวิตโอ๊ก แหมมันเป็นอะไรที่แบบ เด็ดดวงสวง ไม่มันจะสวงหรือไทยไม่ได้มันต้องสวงตูดอยู่แล้วดิ <laughs> เฮ้ยแล้วนี่ เองทำแล้วเนี่ยตีห้าไม่นอนเนี่ย
<chuckles> ห้องมึงเป็นสร้างห้องมา
อ๋อแอคสาวอะไรเงี้ยเหรอแอคสาวไปเมื่อกี้ไปแอคสาวใช่ปะใช่ปะไง
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
แหมไปทรงแบบสาวแบบโหสเปคเลยอะไรเงี้ยเออ ใช่แบบเองนี่สเปคสาวเลยเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่เบาเลยนะเราเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเองสนใจว่าแบบผู้ชายอะไรเงี้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลุกให้เองรับอย่างเดียวพอ
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลุกให้เอง
<chuckles>
พี่แบบพี่สายลุกไง
ไม่เอา
ใช่พี่แบบสายสายลุกแบบเต็มที่เลยเว้ยไม่ใช่สายรับนะพี่อ่ะพี่ลุกลุกอย่างเดียวพี่บอกเลยจุกอ่ะ นี่เองเองใช่ไหมเมื่อกี้พี่เข้าไปหาเองเนี่ย เองแบบโคตรตรงสเปคพี่เลยเว้ย
โอ้โห
พี่รู้อยู่แล้วว่าเองต้องแบบต้องต้องหล่อต้องแบบเฮ้ยเอ้ยเป็นเป็นร่างผัวที่เป็นร่างเมียพี่อ่ะเออประมาณนั้นแหละ
เอาแล้วคนอื่นมีตั้งเยอะ
เฮ้ยคนอื่นมันมันไม่ใช่บุพเพสันนิวาสไงเองแบบเข้าไปเจอเองเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งบุพเพสันนิวาสจัดเลย ใช่มันเป็นบุพเพสันนิวาสชัดๆแบบนี้เออเราเป็นคู่แท้อะไรเงี้ยคู่ชีวิตกันเลยเนี่ย
โอ้โห
ลองเปล่าลองมาคบกับพี่เปล่า เฮ้ย
เอาหนักกว่า
<laughs> น่ากลัวตรงไหนเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่เองเล่นบนมือถือว่าบนคอมเนี่ย
มือถือครับ
อ๋อมือถือเหรอเฮ้ยเองตึงจัดเลยเนี่ย พี่ดูทรงแล้วเองต้องตึงจัดแน่ๆเลย
กาก
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอางี้เปล่าเอาเอางี้เปล่าเดี๋ยวเองหนึ่งหนึ่งกับพี่แล้วถ้าสมมติว่าเองแพ้พี่อะไรเงี้ยเองต้องมาเป็นเมียพี่นะโอเคเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยจริงๆแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่า
เนี่ย
พี่แพ้เองอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีของรางวัลให้เอาเปล่า
โอ้พี่โหดดู
เฮ้ยพี่ไม่ได้โหดโอ้ยคิวเดทพี่ดูดิหนึ่งสองอัตรายิงหัวสิบสิบสองสิบสามเอง
Without that fire, I done been through shit, but I made my way. I paid the price. Gotta get this shit, wanted this shit for my whole life. Can't sell my soul, I'm way too real, got too much pride. Had to go count me them blues. Roll me the gas and I slide. Big shit, new bread, big moves. You can't walk a mile in my size. Your brody a chicken like Popeye. We get up and get it on my side. Growing up, I was shown no love, so I'm not afraid to die. I've been working all night and day, work nine to five and I broke down the eight. I just need to find a way, gotta raise my seed, I ain't dying today. Fuck nigga, get out the way. You ain't tryna eat, I'ma come down your plate. Fuck nigga, we ain't high, we hanging. Nigga want some, it's mine, get made. Gotta feed my child, my baby. Lay your ass down if you try to take me. I smoke a pound a day if I could. Sometimes wanna fly away. And you got me faded. Been through shit you can't cry away. What the hell town to raise? And I'm ten toes down to my dying day. Nine, seven, eight, child, I'm crazy. I don't care about what you got to say. Smoking got me paranoid. Gotta keep that fire today. What the fuck you trying to say? I don't wanna have your mom cry today. Nigga, you ain't got die today. Nigga, these streets go all kind of ways.
โอ๊คสนใจข้อแลกเปลี่ยนเปล่า
ทำไรอ่ะ
สนใจไหมข้อแลกเปลี่ยนอะ มันมีอยู่ข้อหนึ่งไว้ข้อแลกเปลี่ยนอะแล้วพี่จะแบบจะเลิกจะเลิกจีบโอ๊คด้วย
ลอง มาก่อน
อะไรนะ
ลองมาก่อน
เฮ้ยโอ๊คต้องโอเคก่อนดิมันมันไม่ได้ยากเลยเว้ยพี่ไม่ขอดูห่ำหรอก ทำไมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พูดตรงเกิน
เออพี่แบบ ก็บอกอยู่ว่าพี่เป็นเกย์แล้วทำไมไม่เชื่อพี่อ่ะ ก็พี่เป็นเกย์จริง เนี่ย
ให้พูดว่าเลย
เฮ้ยรักพี่จิมมี่ก็ได้อะไรเงี้ยรักพี่จิมมี่นะครับอะไรเงี้ย หรือว่าชื่อชื่อชื่อจริงๆพี่ก็ได้ชื่อท็อปอ่ะ
โอเค
รักพี่ท็อปนะครับอะไรเงี้ย
โอเค
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่รอฟังเดี๋ยวพี่เลิกละลานโอ๊กเลยเนี่ย
ครับพี่ท็อปนะครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะโอ๊คทำไมน่ารักอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้น่ารักนี่ให้ไปหนึ่งธงนี่เออน่ารักเอาไปหนึ่งธงเลยนี่อ่ะให้ให้หัวใจด้วยนี่ เออ ต้องงี้เว้ย โอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะครับเราก็ไปปั่นน้องไว้เยอะเลยนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าผมเป็นเกย์นะฮะผมพูดเล่นนะฮะผมไม่ได้เป็นนะครับผมชอบผู้หญิงนะเออนะครับอันนี้เอาไว้ปั่นน้องมาเฉยๆนะและก็ตอนนี้นะครับเกม Free Fire ของเรานะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าโมโคนะครับเป็น Wedding in Love นะครับตรงนี้ก็สามารถไปเล่นกิจกรรมนี้กันได้นะเออนะครับเป็นกิจกรรมหน้าเว็บนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของแหวนคู่สุด in Love นะครับเป็นแหวนแต่งงานนั่นเองนะครับราคา เก้าสิบเก้า เพชรนะฮะสามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ อี พี หน้าอยากให้เป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นแนวไหนก็รอรับชมได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมนี่ให้หัวใจไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ดูจนจบเอาไปหนึ่งธงปิ้วจุ๊บๆโอ้โหหล่อจัด